ธรรมะสวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนสายชั้นป .3 นะครับ หลังจากนักเรียนเรียนไปแล้ว 2 ชั่วโมงนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับโรค เกี่ยวกับการแพร่กระจายของโรคนะครับ ซึ่งทุกคนก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าทุกคนดูแลรักษาตัวเองอย่างดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อเกี่ยวกับโรคอีกครับ แต่เราจะมาเรียนเรื่องวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน
การติดเชื้อในโรงพยาบาลป้องกันได้แค่ล้างมือ โรคสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการแพร่เชื้อ คือการสัมผัสมือและแพร่ไปยังผู้อื่น แม้ว่าจะเป็นจากคนไข้เอง บุคลากรทางการแพทย์ หรือผู้มาเยี่ยมไข้ก็ล้วนแต่มีส่วนในการแพร่เชื้อหากไม่ป้องกัน การล้างมืออย่างถูกวิธีเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่มีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการแพร่เชื้อในโรงพยาบาล
แล้วการล้างมือที่ถูกต้องมีวิธีไหนบ้างคะ
วิธีแรกคือการล้างมือด้วยน้ำสบู่มี 6 ขั้นตอนคือ 1. กดสบู่แล้วใช้ฝ่ามือถูกันเพื่อฟอกฝ่ามือ 2. ฟอกหลังมือโดยใช้ฝ่ามือถูสลับไปมา 3. ฟอกฝ่ามือโดยฟอกง่ามนิ้วมือ 4. ฟอกหลังนิ้วและข้อนิ้วมือด้านหลังโดยงอนิ้วมือแล้วถูกับฝ่ามือ 5. ฟอกนิ้วหัวแม่มือโดยการถูและหมุนในอุ้งมือสลับซ้ายขวา 6. ฟอกปลายนิ้วและเล็บของมือขวาที่ฝ่ามือซ้ายแล้วหมุนสลับไปมา นอกจากการล้างมือด้วยสบู่ทางโรงพยาบาลได้จัดแอลกอฮอล์ล้างมือตามจุดต่างๆเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อในโรงพยาบาลเป็นสำคัญอีกด้วย
แล้วเราควรล้างมือตอนไหนบ้างคะ
ในชีวิตประจำวันทั่วไปหมอแนะนำให้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารและหลังเข้าห้องน้ำนะครับ แต่หากเป็นการดูแลผู้ป่วยมี 5 สถานการณ์ที่ควรล้างมือคือ 1. ก่อนสัมผัสผู้ป่วย 2. ก่อนทำหัตถการผู้ป่วย 3. หลังสัมผัสสารคัดหลั่งผู้ป่วย 4. หลังสัมผัสผู้ป่วย 5. หลังสัมผัสสิ่งรอบตัวผู้ป่วย เพียงได้รับความร่วมมือจากทุกคน เราก็จะช่วยป้องกันการติดเชื้อในโรงพยา
นะครับภายในวันนี้นะครับ ก็จะฝากบทเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับ โรคโรคโรคเรามีโชคไม่เป็นโรคอะไร เป็นแล้วไม่สบายกายใจ เป็นแล้วไม่สบายกายใจจำเอาไว้อย่าให้เป็นโรคครับ ทุกคนก็อย่าให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บกับตัวเรานะครับ วันนี้เรารู้วิธีการป้องกันนะครับ การป้องกันไม่ให้เกิดกับเรา และก็ไม่แพร่กระจายให้คนอื่นด้วยนะครับ นี่แหละคือวิธีการป้องกันโรค หวังว่านักเรียนทุกคนคงมีสุขภาพดี และเราจะได้เจอกันนะครับ ในตัวจริงเสียงจริงในเดือนธันวาคมนี้นะครับ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนนะครับ ส่งใบงานเหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณครับ